ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม ล่าสุดนะฮะเราก็เตรียมขนของลง นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมันจะเปียกนะฮะ
มันหนักนะที่จริงนะ ลงคลิปแล้ว
เอาหนักก็ได้
โอ้ยมันน่าจะยกคนเดียวไม่ไหวนะมันหนัก
มา
บอกเอาเดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อน
มันได้ยกแล้ว
ฝนตกเปียกมันจะยากนะทุกท่าน
ตายประตูไปเลยนะคะ
มีที่เดินเลยทีนี้ ยังไงไหวไหม
เอาไปก่อนเลย เอาไปก่อนเลย ทั้งหมดมีเตียง3ที่นอน3แต่ เราไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรบ้างยังไงนะฮะ
ทั้งหมดเป็น6 ชิ้น
ต้องรอรุ้นน้อยเก็บภาพหน่อย
อันนี้ดิ
เยอะ
อันนี้ก็3
อันนี้ก็3เป็น9
นี่นั่นกระสอบมาเลย
แล้วก็10 11 12 13
อันนั้น3 ไหมอันนั้นไม่3เนาะ
13 13ชิ้น
ข้าวของเยอะมาก
อันนี้อ่าน
ทั้งหมดที่ขนมา
เหมือน3ชุด13ชิ้น
จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เป็น 3ชุดนะ FC
ท่าน นะได้มอบสิ่งนี้ให้กับเด็กๆใน
เหมือนกับที่นอน3ชุดแล้วก็เตียง3ชุด
ใช่
เราก็ขนมาแล้วเราทำไงต่อเราลุยปูเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่เราเชื่อมใส่ ผ้าม่านก่อน ผ้าม่านเราต้องเชื่อมเหล็กเสริมนะมันถึงจะติดได้นะ
ไม่ดูข้างบน งานข้างบนให้เสร็จ
เหรอ
มันไม่มีที่ติดนะ เชื่อมเหล็กตัดเหล็กมาเอาเครื่องตัดเหล็กเราออกมา ผ้าม่านมันติดไม่ได้นะเจ้า
มันสั้นใช่ไหม
สังเกตดู ใช่
เก้าเอง
เอาไม้มาทาบดูดิ
เดี๋ยวเอาไม้ผ้าม่านออกมาทาบดู
ลองเทส
จะได้
จะได้เสริมจะได้ติด
พ อเราเชื่อมผ้าม่านเสร็จเราค่อยปูกระเบื้อง
จะได้เสร็จเป็นอย่างๆไป เปิดโอ้ลืม ไปหาไม้ผ้าม่านมาก่อนสิ ห้องนี้2เป็น3
เดี๋ยวเรามาทดลองขาผ้าม่านดู
FC เดี๋ยวผมลองก่อน
มีมีดไหม
น้อยเก็บภาพนะ เดี๋ยวลองดูผ้าม่าน
น่าจะมีมีดสักหน่อยเนาะ
ดึงออกเลย
ไม่มีมีดก็
มาเดี๋ยวสีกันออกให้ โอมจงออก โอมจงออก
เอาไฟยังไม่มีเลยเนาะ
โอมจงออกมา
ประมาณสีอะไรยังไม่เห็นเลย
ลุ้น ไม่ได้ป่ะ
ยิงใส่เลยก็ได้ไม่ต้องเลยนี่
ไปยิงใส่เลยง่ายกว่า
ยิงนี่ใส่
จบเลย
โอเคทางนั้นได้เลย
ขามันอยู่ไหน ก่อนน่าจะอยู่ในนี้นะพี่
เดี๋ยวเรา เริ่มมาติดตั้งผ้าม่านเนาะเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์มาก่อนนะ ตอนนี้กัปตัน
จะเป็น ผ้าม่านแล้วก็อุปกรณ์หัว ก็ ไล่มาจากด้านบนเนาะ
ไกลเกิน
ติดผ้าม่านให้เสร็จแล้วก็ จะได้ไล่ปูกระเบื้องกัน
โอ้ผ้าม่านสีสวยมากเลย
หู สีสวยมากเลย
เฮ้ยคุมโทนกับสีบ้านเลย
โอมจงออก โอ้โทษที
โอ้ เอา
อุปกรณ์เต็ม
มีการงัดกันนิดหน่อย ผมก็ได้ลองใส่หัวดู
ใส่หัว
หัวเนี่ยนะหัว
ใส่หัวใส่หัวเออ
ใส่คนละหัว
คนละหัว
นี่อุปกรณ์
เดี๋ยวจะจับผ้าม่านยกดูหน่อย
3ชุด เดี๋ยวลองแกะมาให้ดูเลยดีกว่า
แกะเลยแกะเลย
อ๋อเก็บเลยเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้อยู่แล้ว
กลาง
เลยจะได้โชว์สีผ้าม่านกันเนาะ
แต่ว่าสีสวยนะผ้าม่านสีสวย
ใช่สีสวยมากเลยอ่ะ
ดูหรูหราขึ้นมาเลย
หรูหราดูดี
นี่ใช่ไหม
เข้ากับฝ้าเนาะ อ่ะเราดู
สีบ้านด้วย
ลองดูสักผืนนึง
เข้าไปหลุมกับตัน
เดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นสองฝั่งเข้าหากันหรือเปล่า
1 2 3ขอด้วย
เออ
3 4
สวยสวยสวย
โอเค
คาดว่าน่าจะเป็นสองผืนกัน เพราะมันเป็นผืนสั้น
ใช่
สองผืนเข้าหากัน ออก
ใช่เปิดออกค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าต่างก่อน
นับดิมันมีหกผืนหรือเปล่า
เดี๋ยวลองนับดูเนาะ
ลองนับดู
ถ้ามีก็แสดงว่าใช่
แต่ว่าร้อน
ร้อนมากเลยเนาะ
เปิดก่อน
แล้วอันนี้แกะสติ๊กนั่นมันเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้นะหรือว่าแกะก็ได้
เนาะมันจะได้ไม่เปื้อนหรือว่าแกะหรือไม่เปะไม่แกะ
เดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นไป
เออไม่ต้องแกะเพราะอันนี้มันจะลอกอะ
ไม่ต้องแกะก็ได้
ตกแต่งมาเลยลอกเลย
อันนี้หนึ่งผืน
ด้ามบ่
เดี๋ยวเช็คของก่อนนะ FC
เออ
สองผืน
ลองแกะดู แกะได้หรือเปล่า
สามผืน
เขาหุ้มอันนี้ไว้นี่
อยู่ สี่ผืน
โอเค สี่ ห้าหกพอดี
ห้าผืน
แสดงว่า3 2
หกผืน
โอ้อันนี้เป็นผ้าม่านกัน UV นะนี่
นี่
กัน UV เก็บกันแสง
พอดีเลย
แบบเปิดออกซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาปูวางไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะได้
เฮ้ยผมชอบไม้อันนี้อ่ะสี
เก้าเดินพาเลทอ่ะ
อืม
อือฮึ
ลองดูดิลง ตึงตึง แต่ตึงแต่ตึงแต่ตึง
อันนี้สองซ้ายขวา
อ่ะโอเคครับ FC เดี๋ยวรอดูนะในคลิปถัดไปเนาะว่า
แล้วก็ สองขา
เราจะติดตั้งผ้าม่านออกมาแล้วมันจะสวยแค่ไหนเนาะ
สองขา สองขาต่อหนึ่งช่อง โอเค แต่ว่าน็อตนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นน็อตหัวยิงเหล็กเนาะหัวเจาะเหล็ก ยิงเข้าไป ไม่ นี่แล้วก็ เราใส่ตัวนี้เลย ปุ๊บ เจาะน็อตเหล็กจบเลย เดี๋ยวผมไปหาน็อตมาก่อน น็อต เห็นไหมเสกปุ๊บมาเลย
มองมาให้หมดแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เจาะเลยแล้วก็ยัดใส่ เอาไว้คลิปถัดไปใช่ไหมหรือว่าเอาเลย
ปึ๊บ โอเคครบ8หรือยังแม่
7ครึ่ง เอาเลยถ่ายได้เลย
โอเค
ปิดก็จบ
ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วินาทีสำคัญ เตรียมติดผ้าม่านให้กับห้องน้องๆนะครับ แต่ว่าร้อนเนาะ
ตรงไหมก้าว
ตรง
เดี๋ยว
เหมือนมันสะท้อนแสง
โอเค
แต่ชอบสีผ้าม่านมากเลยสวย
อ่ะ
อ่ะฮะ
หรูหรา
นี่
ใช่ใช่
ก็จะอยู่ประมาณนี้
อ๋อไม้ก็จะอยู่ประมาณนั้น
เราติดปุ๊บ พอยิงใส่เหล็กซ้ายขวาเลยพอดีง่าย ใช้เวลาติดจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ2 นาที
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
สองนาทีทำอะไรยิงน็อตเหรอ
<laughs> ใช่ ไม่2 นาที
แกะก่อน
หาสว่าน
อ่ะสวัสดี
<laughs> อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราเจอกับบรรยากาศติดผ้าม่านให้น้องเนาะ
จัดเตรียมไว้ก่อนเนาะ
ติดเสร็จปุ๊บเราจะลุยปูกระเบื้องทันทีเลย
อืม
ใช่
เอา
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ECU ก็